อยากกินนมเลย <laughs> ลูกค้าเห็นแล้ว เฮ้ยลุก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 โอ้ยตายแล้วกู
ลงเฮียนจะต้อง อุ้ยเนาะ เอาไปหน่อยแบ่งมือไป แบ่งมือยังค่ะ
ดู จะๆเลยครับทีนี้ สภาพชัดๆเลยครับ นำลูก KF31 ครับแม่พันธุ์ ตัวเมียแม่พันธุ์พื้นบ้านนะครับสีขาวๆ ครับเป็นงัว บ้านเฮานี่แหละครับโครงสร้างบ่ ใหญ่ปานใดครับ บ่ค่อยสูง ครับแต่ว่าลูกออกมาที่ใดครับนี่ครับสภาพของลูก KF31 หน้าสั้นๆ
ก็ต้องติดตาม
มาลูกก็ตามต่อแล้วครับผมก็สนใจคือกัน
แม่มันบ่ใหญ่
แม่เพิ่นบ่ทันใดปานใดครับแต่ว่าอยากเห็นลูกว่ามันสิใหญ่ไปจังใด นะครับก็ต้องตามเบิ่งครับคลิปนี้ นะครับสายพันธุ์นี้ KF31 อายุ7วัน เท่านั้นเองครับ หันมาทำไม เห็นบ่รอบักยางรอในนาสันๆเดินมาเลย นี่ครับ ตามเบิงว่าสีใหญ่ไปใส่บอ นะครับเป็นตัวผู้ครับ ถ้าโครงสร้างดีนี่ เป็นพ่อพันธุ์ได้เลย แหม รอครับ อันนี้รอก็ง่วงก็คือตัวนี้แหละครับ <laughs> ไปแล้วมาก่อกวน นี่ สวยเลยครับก็อย่าลืมตามเรื่อยๆครับสำหรับ ตัวนี้ฮะ ซื้อยังเกาะ จัมโบ้อ้าวได้ซื้อแล้วเดี๋ยวติดตามจัมโบ้ต่อครับใน เทื่อหน้าในข่าวต่อไปครับว่าเพิ่นสิโครงสร้างเพิ่นสิใหญ่ส่ำใดครับเป็น เกิดการผสมพันธุ์ระหว่างวัวบ้านๆครับเพศเมียแล้วก็ลูกของ KF31 คอกของคุณปัญญานะครับ อำเภอสังขะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวตามเรื่อยๆครับสำหรับน้องจัมโบ้ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ